ตาที่สามกู
ตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ ไม่สวยว่ะ วันนี้มีอะไรกินครับผม
วันนี้จะไม่ไปกินข้างนอก วันนี้จะมีกิจกรรมในร่มให้ทำ
ได้อยู่บ้านดูช่องสักที
วันนี้ใครเป็นผู้ใหญ่ใจดีให้เราเนี่ย
วันนี้มีลูกค้า
วันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีเหรอ ในที่สุดสิ่งที่ทำไปทั้งหมดก็มีคนเห็น
เดี๋ยววันนี้จะมีพิซซ่าจากพิซซ่าฮัท
โอ้ ชอบอยู่แล้วอันนี้แป้งเขาดี
วันนี้จะมีพิซซ่ามาให้ลองแต่งหน้ากันเล่นๆ เราสามารถ create ได้ว่าเราอยากกินแบบไหนอะไรเงี้ย กติกาปิดตาหมุนรอบตัว10 รอบ เดี๋ยวจะส่งของให้แล้วให้เราอะแต่งหน้ากัน
อ๋อพิซซ่าเขามีแบบใหม่เหรอเขาแบบแต่งหน้าเองเหรอ
ใช่ใช่
อ๋อดีดี
แล้วหมุนให้กูหมุนตัวก่อน10 รอบโอ้
โอ้โหธรรมดา
เป็นการ warm ไง warm up ร่างกาย
โอ้โห
ปิดตาแล้วแต่งให้สวย
เปิดตายังยากเลย
กูมีตาที่สาม
โอ้โห
กูพูดแค่นี้
แต่มึงก็ปิดหมดนะ
ตาที่สามมันอยู่ในจิตกู
อ๋อ
กูแค่ใช้จมูกอย่างเดียวดมกูรู้แล้วว่าพิซซ่าตรงไหนแล้วกูวางวัตถุดิบตรงไหนเดี๋ยวมึงดูกู
โอเค มันเป็นพิซซ่าอะไรเหรอ
พิซซ่านาโชบราโวบีฟ
ไอ้ยา เม็กซิโกว่ะ
เหมือนเราได้ไปแบบเม็กซิโก
ได้ลอง warm อาหารเม็กซิโกก่อนนะเม็กซิโกนี่ก็จะมีพวกนาโชมีพวกทาโก้ แล้วมีผักอ่ะเอาเลยไหมหิวแล้วเนี่ย
เอาเลย
มาปิดตาแต่งหน้าพิซซ่าขอพิซซ่าหน่อยครับ
โอ้พิซซ่านาโชบราโวใช่ไหม
โอ้ อันนี้ไก่อันนี้คือ beef นะครับเราแต่งไก่ดีกว่าโอ้ย
เนื้อนี่คือเก็บไว้กินแบบแต่งดีๆ
หรือไม่ต้องแต่งไหม <laughs> น่ากินอยู่แล้วอ่ะ
<laughs> เขาทำมาให้แต่งเป็นเซต DIY
อ๋อ
สำหรับคุณน้องคุณหนูใครอยากจะแบบกินพิซซ่าเบื่อๆเอาไปแต่งกันที่บ้านครอบครัวสนุกสนานกัน
มันจะมีอะไรมั่งการแต่งหน้า
ก็จะมีผักมีซอสแล้วก็มี
ไหนขอดูหน่อย
มีผัก
อ๋อมีผักนี่โอ้โหเราตกแต่งหน้ามีนาโชมีผักแล้วก็มีซอสซีซ่า
ก็มี จำชื่อไม่ได้ ซีซ่าใช่ไหมกินเหมือนโยเกิร์ตเลยอะ
คงประมาณนั้น
ซอส sour cream
อ๋อ sour cream
ซอส sour cream โยเกิร์ตกูมาไงวะ
เอาเลยไหมมันต้องเริ่มจากทาซอสใช่ไหมแล้วก็โรยผักแล้วก็นาโชเอาล่ะกูปิดตาก่อนละกินธรรมดามันโลกไม่จำ เอาล่ะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ
หมุนตัวก่อนหมุนตัวก่อน
1 2
อันนี้แปรงเฮ้ยฝั่งนี้ฝั่งนี้
ไหนอยู่ไหนครับ
ซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยลูกค้าบอกขอสวยๆ
ขอสวยๆนะ
ภาพสวยพิซซ่าสวยๆขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อยข้างหน้าอีกนิดนึงข้างหน้านี้ขอที่สวยๆขอสวยๆโอ้
กูสัมผัสมันได้แล้วกูสัมผัสถึงพิซซ่าแล้ว
เฮ้ยโอ้โห ไม่ใช่แล้ว
กูบอกเลยว่ามันขรุขระ
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
เหลือขึ้นหน่อยเหรอ
ขึ้นหน่อยอ่ะขอเนียนๆขอแบบ
ตรงนี้ นี่ขรุขระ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 
งานศิลป์งานศิลป์ ไปโซนอื่นมั่งไปโซนอื่นมั่ง
นี่ตรงนี้ปะ
เอางี้แหละ
อุ้ย
เฮ้ยทำไมมันน่ากินขนาดนี้เนี่ยโอ้โหแค่ได้กลิ่นก็รู้สึกว่าหิวแล้ว
โอ้ นี
เฮ้ย่โอ้โหเป๊ะว่ะนี่ถ้ามึงเปิดตามามึงจะบอกเลยว่าโอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยวนะเม็กซิโกก็กินอย่างนี้เหรอวะ
เม็กซิโกเขากินอย่างนี้แต่เขาไม่ปิดตา
อ๋อ
อ้าว
โอเคโอเคซอสจบแล้วซอสจบแล้ว
เอ้ยไหนขอดูผลงานตัวเองหน่อยได้ไหม เฮ้ย ทำไมมันน่ากินขนาดนี้เนี่ย
นี่แหละ sour cream เดี๋ยวดู chef's table ตัวจริงอยู่ที่กูแล้ว
โอเคโอเคโอเคเลย ไม่กินแล้วมั้ง หมุนตัว10 รอบครับ
หมุนง่ายไปว่าก็ต้องปั่นจิ้งหรีดเลยดีกว่า
เอาไปยิ่งหลีดไป1 2
ส่งไป โอเคโอเค
พัก
ขอกูตั้งตัวก่อนแค่เริ่มกูว่ามาแล้วตาที่3กู
จงเปิด
ประกาศแก้วนะฮะโอ้สดๆนะขวานิดนึงโรยได้เลยโอ้โหน่ากินนะเนี่ยเอ้ยดูดีดูดี เลยเอากลับมา เอาตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละ หยิบมาเสร็จปุ๊บลงมาหน่อยลงมาหน่อยแล้วก็สะไว้มึงยังให้ล้อกูบอกกันเลย
<laughs>
ไม่สวยว่ะ กูว่าเปิดตาเลยไหม
ยังเหลืออย่างนะไปให้สุดไหม
อ๋อเหลือนาโช
ของดีของเม็กซิโกไปต่อเลยนะ
ไปต่อเลย
ไอ้กูเริ่มรู้แล้วว่าทิศทางมันอยู่ตรงไหน
เขาให้แต่งพิซซ่า
เน้นกระจายหน่อยอุ้ยดูดีดูดี เอาลงมาหน่อยน่าตรงนั้นแหละ พร้อมที่จะเห็นไหมล่ะ
มันต้องเป็นมื้อพิเศษแน่นอน
เปิดตา
เฮ้ยสวยนะเนี่ยไม่ธรรมดานะ
อันนี้แบบปิดตา
ก็ไม่เลวนะ
ไม่เลวนะเดี๋ยวผมว่ามาช่วยกันแต่งสักอันดีกว่า อันนี้บีฟที่เราเปิดให้ดูไป
เฮ้ยเนื้อชิ้นใหญ่อยู่นะนี่ข้างในก็จะเป็นผักนะครับเป็นผักกับซอส
ผมขอแก้มือแบบเปิดตากันทาซอสเนี่ย
เดี๋ยวลองดูลองดู
ซอสในตัวอร่อยเลย
ใครอยากปิดตาก็ลองไปเล่นกันดู
แข่งกันสนุกสนุก
กันในครอบครัว
นี่ทาแค่นี้พอ
ให้มันมีส่วนแบบขอบแป้งไว้ให้เราสัมผัสถึงขอบแป้งกรอบๆนุ่มๆของเขา
แล้วก็โรยผักครับเดี๋ยวผมจะโรยนี่ก่อนนี่โอ้โหฮะ
เว้ยเฮ้ยโอ้สวยงาม
นี่โอ้โห
นาโช
นาโชครับนาโชอันนี้จริงๆเม็กซิกันถ้ากินกับโรยหน้าต้องบีบให้มันแตกหน่อยนี่บดไปเลยนะครับเฮ้ยบดแล้วมันก็ดูดีนะไม่บดก็ดูดีบดก็ดูดีนะมันจะมีความกรุบกรอบในพิซซ่าแน่นอนนี่เสร็จเรียบร้อย
เฮ้ยนี่น่ากินนี่น่ากิน
อันนี้แบบเปิดตาครับ ดูดีนะ เมื่อซื้อพิซซ่านาโชบาโวฟรีฮาวายเอียนถาดกลางนี่หรืออีกโปรหนึ่งนะครับนาโชบาโว combo ในเซ็ตก็จะประกอบไปด้วยนาโชบาโวถาดกลางพิซซ่าฮาวายเอียนถาดกลางสปาเกตตี้1ถ้วยนะครับ fish donut 6 ชิ้นครับแล้วก็เป๊ปซี่ 1.49 ลิตรโอ้ มี2โปรนี้
นี่สปาเกตตี้
พิซซ่านาโชบาโวเนี่ยครับเซ็ต1แถม1เนี่ยเริ่มต้นที่399 399 ก็จะเป็นไก่แต่ถ้าเป็นเนื้อเนี่ย
449
ส่วนเซ็ต combo เนี่ยนาโชบาโวกับของพวกต่างๆพวกเนี้ยเริ่มต้นที่499ก็คือไก่499แต่ถ้าเป็นเนื้อ
549
โปรนี้เนี่ยขายตั้งแต่วันที่28 กรกฎาคมถึง30 กันยา ถึงช่วงสำคัญได้ลองชิมนาโชจากผลงานของพวกเรากินพิซซ่ามันต้องคู่กับเป๊ปซี่เริ่มเลยดีกว่านี่ เนื้อนะครับผมลองเลย สดชื่นไอความกรอบๆมันก็ว่าแจ๋วเลยโอ้เผ็ดร้อนนะเฮ้ยมันเผ็ดๆด้วยนะเว้ย
เหรอ
feel แบบเครื่องเทศอ่ะ Feeling ตอนกรอบๆเนี่ยแม่งได้เลย
เผ็ดเผ็ดเข้มข้นเลย
รสชาติจัดจ้านเลย
อร่อยว่ะ
อร่อย
เนื้อโคตรอร่อยรสชาติเนื้อมันไม่ใช่เนื้อแบบเนื้อธรรมดา
เนื้อโคขุน
เนื้อโคขุนเหรอ
เป็นเนื้อโคขุนเหรอ
โอ้โห กินไปคำเดียวนี่บอกเลยว่าอร่อยเกินต้านจัดจ้านแบบเม็กซิกัน
โอ้โห แม่งจัดจ้านว่ะ
กูท่องมา ลองไก่นะครับอันนี้คือแบบที่เราปิดตากันเนาะ
อันนี้ก็ดูสวยงามนะ
ไก่ครับ ไก่อร่อยทำตลอดไปเลยได้ไหม
อร่อยกูชอบตรงมีผักนี่แหละ ไปดูกู อร่อยเกินต้านจัดจ้านเม็กซิกัน
ถูกต้อง
ไก่มันมีเนื้อแบบกระจายอยู่ตามแผ่นพิซซ่าเว้ย
ใช่ไก่มันเยอะ
แล้วพอกัดไปอ่ะมันเป็นเนื้อไก่แบบกำลังพอดีอ่ะทาซอสแบบละเลงนี่ก็อร่อยมันไม่เป็นก้อนอ่ะ
รสชาติแม่งแซ่บเลยอ่ะ
จัดจ้านมาก
พริกจาลาปิโน่เหรอ แต่กลิ่นพริกนี่คือแม่งไม่ใช่แบบพริกป่นบ้านเรานะมันเป็นกลิ่นอีกแบบนึงชิมแต่พิซซ่ามันก็กระไรอยู่ในเมื่อเราสั่งเซ็ต combo มาแล้วสปาเกตตี้เขาก็ไม่ธรรมดา ความฉ่ำของครีมมันต้องคลุกก่อนนะครับมีเห็ดแชมปิญองมีแฮม
แต่กูรู้สึกนะเวลากินสปาเกตตี้กินที่ไหนก็ไม่เหมือนของพิซซ่าเพราะว่าของพิซซ่ามันจะมีความฉ่ำกว่าแล้วก็ครีมมันก็จะเยอะกว่า
ใช่ ใช่
คือบางทีกูชอบแบบ creamy อ่ะกินแบบฉ่ำๆแบบเนี้ยชอบเหมือนกันถ้าบางร้านครีมก็จะน้อยลงนิดนึง
มันนุ่มนวลมากเหมือนเดิมรสชาติเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยน
กินตั้งแต่เด็กเมนูเนี้ย
ราเมง
อร่อยมาแนวเดียวกูเลย
Fish donut มันเป็นปลา มีกรุบกรุบกรอบกรอบ crispy ต่างๆแล้ว โอ้ แล้วก็มาซอสบาร์บีคิวกลิ่นเดียวกับน้ำจิ้มนักเก็ตอ่ะ
อ๋อ
ที่มันหอมๆอ่ะนี่จิ้มกับ fish donut
อืม
ให้มันเป็นปลาครับ
กรอบๆเลยอ่ะ
แล้วก็ของฟรีนี่ Hawaiian นะครับได้แถมรู้สึกว่าเขาทำโปรโหดนะ399ก็ได้กิน2ถาดแล้ว
นี่ถาดกลางนะแต่อิ่มเหมือนกินถาดใหญ่
กินไป3แผ่นก็อิ่มแล้วนะ
แต่อย่าลืมของดีที่เขาแถมมาด้วย ดึงแบบมูมาม ฮาวายเอียนคุ้นหน้าคุ้นตากันดี
หน้าแน่นเหมือนเดิม
แต่ตัวนี้หนานุ่มแท้ๆเลย เราคนไทย
ชอบกินรสจัด
ขาดไม่ได้
พริกป่นใช่ไหม
พริกป่น
ออริกาโน่ก่อน
ของดีเลยนี่เฮ้ยท่าดีดมึง
เหมือนแล้ววะ
คุ้นๆน่ะอาริกาโน่เมื่อกี้มัน
<laughs>
เหมือนซองมาม่า
นี่
ได้อยู่ นี่แหละเข้มข้น
เวลาถ้าโรยพริกป่นอย่างเงี้ยกูกินจนมีประสบการณ์แล้วอย่าหายใจเข้าต้องกั้นหายใจเลย
อ๋อ
เพราะว่ามันจะเข้าจมูก
ไม่ใช่เรื่องเล่นๆ
แล้วค่อย ทีหลัง
อ๋อ
อร่อย
ไม่ต้องมีซอสก็อร่อย มีซอสก็อร่อย
ใครอยากกินพิซซ่านาโชบาโวแบบเรานะครับ สามารถสั่งได้ที่ 1150 เว็บไซต์หรือว่าหน้าร้านซื้อกลับบ้านได้หมด
ก็มีในแอป
แอป
Pizza Hut Thailand
ใช่
ดาวน์โหลดได้ใน App Store แล้วก็ Google Play
อยากให้ทุกคนนะฮะมาลองดูว่าแต่งหน้าพิซซ่าแล้วกินกันปาร์ตี้กับครอบครัวเนี่ยมันจะสนุกแค่ไหน
มาลอง DIY กัน
นะ มีขายตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 กันยา ไปลองกันได้ คิดค้นโดยเชฟออฟ
เชฟออฟใช่ไหม
เชฟออฟกระทะเหล็ก
ที่มีหนวดคนนั้น
วันนี้เราก็ไปแล้ว เดี๋ยวขอไปปาร์ตี้ร่วมกันกับคนอื่นบ้าง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
นะครับ
เย้